ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับบอยบอย Mitsu Liger Rama สองนะครับ ก็วันนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับ มานำเสนอเกี่ยวกับตัวแอททรา แอททราตัวนี้นะครับ ตัวตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับ เทาดำตัวนี้ เครื่องตัวตัวตัวนี้เป็นเครื่องพันสองนะครับเจ็ดสิบแปดแรงม้านะครับ ก็ เดี๋ยวดูทางด้านข้างนะครับ เดี๋ยวดูภายในนะครับ ภายในตัวนี้เป็นตัวที่มีหน้าจอมาเลยนะครับ มีหน้าจอตัวเริ่มต้น เริ่มต้นออโต้นะครับ มีหน้าจอมี touch screen นะครับ เป็นออโต้แอร์ปรับมือปรับปรับ manual นะครับ แล้วก็ ตรงพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ เราสามารถปรับเครื่องเสียงตรงหน้าจอนะครับ ในพวงมาลัยได้เลย รับโทรศัพท์ ได้นะครับ ต่อต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ได้ครับ ครับ แล้วก็จะมีการลื่นไถลแล้วก็ตัวกระจกนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ครับเดี๋ยวไปดูภายในสะอาดนะภายในดูว่าตัวตัวนี้ของเราเบาะจะแต่ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ ภายในกว้างครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปไปดูคอนโซลด้านหลังนะครับ ด้านหลังภายในกว้างนะครับ ครับ ภายในกว้าง ภายในจะเป็นสีดำนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูกระโปรงด้านหลังนะครับ ด้านหลังสังเกตว่าภายในจะกว้างมาก แผ่นอันนี้ยาวขนาดอันนี้คือจะกว้าง ใส่ของก็คือบรรทุกของได้ได้เยอะมากของสำหรับตัวแอททราจนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับเอาดีไซน์มาสวยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าเนาะก็
ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ ลูกค้าถามผ่อนเดือนละเท่าไหร่
ครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมครับเห็นแล้วครับแล้วตัวตัวนี้ผมจะมาเสนอโปรโมชั่นให้นะครับ ตัวนี้เรามูลค่าส่วนลดของแถมของของตัวนี้ที่เราจะนำเสนอนะครับ ก็มีมูลค่าเกือบเป็นแสนนะครับ ตัวนี้ก็เราจะมีพวกประกันฟิล์มพยางค์ต่อป้ายนะครับ แล้วก็มีส่วนลดค่าเงินดาวน์ให้กับทางคุณลูกค้าดาวประมาณเกือบ แปดหมื่น บาท นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าใช้โปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ เจ็ดพันสองร้อย กว่าบาทสำหรับตัวแอททราจแต่ถ้าเป็นตัวมิลานเหมือนกันครับ เราก็มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อย กว่า เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกให้กับลูกค้านะครับ ว่าทางคุณลูกค้าจะสนใจ รถที่ ผ่อนไม่แพง ผ่อนไม่แพง เป็นรถใหม่มือหนึ่งนะครับ ป้ายแดง ราคาราคาผ่อนไม่สูงมาก เป็นทางเลือกให้กับให้กับลูกค้าที่กำลังดูเป็นรถมือสองอยู่นะครับ ตอนนี้ รถมือสองอ่ะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าผ่อนจริงๆแล้วอ่ะ สมมติคุณลูกค้าผ่อน หกพัน คุณลูกค้าจะโดนแบบประมาณอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม เป็นในการผ่อนแต่แต่ละงวดนะครับ แต่ของทางเราเนี่ยคือเป็นรถมือหนึ่ง ค่า maintenance ก็ไม่ต้องเสียเหมือนรถมือสองนะครับ ก็เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้านะครับ ที่กำลังดูเป็นตัวรถที่ขับขี่ในเมือง ประหยัดแล้วก็ผ่อนถูกฟรีดาวน์นะครับ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่โชว์รูม Liger Rama สองนะครับ กับ ศูนย์ สอง แปด เก้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ หรือไม่ก็ติดต่อผมบอยนะครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า สอง เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด สาม ครับ ครับสำหรับโปรตัวนี้ก็จะมีผมย้ำนะครับโปรฟรีดาวน์เนี้ยที่โชว์รูมของเดือนนี้ครับ เราจะดันดันทางแอททราจกับมิราจให้ออกนะครับ ก็ผ่อนถูกผ่อนถูกฟรีดาวน์ก็ถ้าคุณลูกค้าสนใจอ่ะก็แวะเข้ามาที่โชว์รูมพระรามสองได้นะครับ ก็มาหาผมผมพา test drive ได้ แล้วก็พามาดูรถตัวจริงได้ว่ารถตัวจริงเป็นยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูของอีกตัวอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นตัว Xpander นะครับ Xpander นี้จะเป็นรถรุ่น จี ที นะครับ จี ที ตัวท็อปครับ ก็ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ ก็ออกรถ ตัวนี้ถ้าออกรถต่ำสุดก็ สองหมื่นเก้าพัน ก็ออกได้แล้วครับ ลูกค้านำเงินมา สองหมื่นเก้าพัน เนี่ยสามารถเป็นเจ้าของรถของ Xpander ได้แล้วนะครับ ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน กว่าบาท ประมาณ หมื่นสองพัน บาท เจ็ดปีนะครับ ก็ตัวนี้เรามีโปรโมชั่นให้ก็ดูแล ห้า ปีถึงใจนะครับ ก็ตลอด ห้า ปีเนี้ยทางเราจะขอขออนุญาตคุณลูกค้าดูแลเกี่ยวกับค่า maintenance นะครับ ค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ค่าไส้กรอง ค่าค่าฟรีค่าแรงทุกอย่างตลอด ห้า ปีตามระยะ หมื่นโล สองหมื่นโล สามหมื่นโล จนถึงแสนโลนะครับ สิบ สิบระยะ นี้ทางเราจะออกให้ลูกค้าให้ฟรีนะครับ ครับ แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ ครับ เดี๋ยวดูภายในนะครับ ภายในของตัว Xpander ครับ ภายในกว้างนะครับ ตอนนี้เป็นภายในสีดำนะครับ เป็นโทนดำ หน้าจอทัชสกรีน มีปรับเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยนะครับ รับโทรศัพท์ตรงพวงมาลัยนะครับ แล้วก็กุญแจพุชสตาร์ทนะครับ มี cruise control อยู่ข้างหน้านะครับ ตรงพวงมาลัยด้านขวาครับ เดี๋ยวดูคอนโซลด้านด้านด้านหลังนะครับ มีแอร์กลางนะครับแอร์กลางสามารถปรับได้นะครับปรับระดับได้ทั้ง เป็นตัวมือหมุนนะครับแล้วก็ ช่องแอร์สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะครับ ด้านด้านภายในนี่จะมีที่เก็บรองเท้าอยู่ตรง ตรงท้ายกับท้ายหลังนะครับแล้วก็จะมีตรงเบาะ เบาะด้านหลังสามารถปรับเอนนอนได้ ครับ ภายในกว้างข้างหน้าสามารถปรับได้อีกนะครับ ปรับปรับพับลงได้ทั้งสองด้านนะครับ ลงได้ทั้งสองด้าน ปรับด้านหนึ่งให้ดูนะครับ ครับ อันนี้ภายในจะกว้าง สังเกตว่าตรงด้านล่างอ่ะมันจะไม่เรียบแต่มันจะ slope ขึ้นมานิดนึงนะครับจะไม่เหมือนปาเจโร่ แล้วก็ตัวนี้จะมีที่ชาร์จสามตอนนะครับตอนหน้าตอนด้านกลางแล้วก็ตอนด้านข้างนะครับเป็นตัวชาร์จ ครับเท่ากับเวลาเราออกต่างจังหวัดเนี่ย ทุกที่นั่งข้างหน้าคอนโซลหน้าข้างกลางและหลังเนี่ยเราจะมีที่ที่ชาร์จให้หมด ครับ ก็ จะมีที่วางแก้วทั้งสองด้านนะครับตรงด้านข้างที่วางแก้ว ครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ารถอีกทีนะครับ
รุ่นนี้แถมประตูไฟฟ้าให้ได้ไหมคะ ประตูไฟฟ้าค่ะ
ประตูไฟฟ้าสามารถแถมได้ครับแต่ อันนี้ ก็จะให้คุณลูกค้ามามาที่โชว์รูมดีกว่าเดี๋ยวผมจะทำโปรโมชั่น กับให้ลูกค้า ดูอีกทีนะครับ ครับตัวนี้ผมสรุปโปรให้ตัวนี้นะครับตัวนี้คือออกรถ ออกรถน้อยสุดเนี่ย สองหมื่นเก้าพัน บาท สองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสอง สองพัน กว่าบาทนะครับเจ็ดปีแล้วก็ตัวนี้ถ้าเกิดของของพี่ดาวประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสามปีเราจะมีมีโปรให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวนี้แล้วแถมห้าแถมฟรีดูแลถึงใจห้าปีตลอดห้าปีตามระยะหมื่นโลถึงแสนโลนะครับก็เราจะดูแลค่า maintenance ให้ทั้งหมด ค่าน้ำมันเครื่องไส้กรองค่าแรงค่าเปลี่ยนตามระยะนะครับอันนี้เราจะแถมให้ห้าปีครับ ก็วันนี้ผมก็มาสรุป โปรโมชั่นให้ทั้งสองคันนะครับจะมี แอททราจ มิราจแล้วก็ตัว Xpander นะครับ ก็
กำชอบ
ครับก็ผมย้ำอีกทีนะครับโชว์รูมพระรามไลเกอร์พระรามสองนะครับก็ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นอยู่ตรงเลยตรงวัดใจร่มมานิดนึงนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจก็สอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง แปด เก้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับหรือไม่ก็ติดต่อที่ผมนะครับบอยบอยนะครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า ส อง เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด สาม ครับ ก็มีอะไรก็สอบถามโปรโมชั่นที่ที่บอยได้นะครับ ครับอย่าลืมนะครับตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ครับ ถ้าเกิดเป็น เป็นตัวมิลาก็อยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อย หกพันเก้าร้อย นิดๆครับ ก็ ฟรีดาวน์ ก็เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าที่กำลังตัดสินใจการออกรถนะครับ ครับถ้าไงก็ตอนนี้ผมบอย Mitsu พระรามสองก็ขอสรุปโปรโมชั่นทางฝ่ายขายเป็นเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ